หยุดยาเบาหวานแล้วจะมีโอกาสกลับมาเป็นเบาหวานอีกไหมคะคุณหมอ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองของคนไข้ต่อไปอะค่ะ เพราะว่าโรคเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยมันเป็นโรคของพฤติกรรม โรคของการใช้ชีวิตของเรา ถ้าหากว่าเราหยุดยาแล้วเรากลับไปใช้ชีวิตเหมือนก่อนที่เราจะเป็นเบาหวานนะมันก็มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้อีก แต่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบที่คนไม่เป็นเบาหวานเขาเป็นกันนะคะ คือทานให้เป็นปกติเหมือนคนที่เขาสุขภาพดี แล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราก็จะไม่กลับมาเป็นเบาหวานซ้ำอีก สิ่งที่หมอปอสอนคนไข้คือการรักษาเบาหวานชนิดที่สองที่สาเหตุของการเกิดโรค มันก็คือการปรับการใช้ชีวิตปรับพฤติกรรมของเรานั่นเอง เพราะสาเหตุมันมาจากการที่เราทานอาหารผิดปกติ คือทานไม่สมดุล กินเยอะเกินไป ประกอบกับอายุที่เรามากขึ้น ระบบเผาผลาญเราน้อยลง หรือบางคนเนี่ยทานอาหารมากเกินกว่าที่ใช้พลังงานหรือว่าเผาผลาญในแต่ละวัน เลยทำให้เกิดการสะสมที่มันมากกว่าการเผาผลาญ อันนี้คือสาเหตุจริงๆของโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นในช่วงที่รักษาเราก็จะต้องเผาผลาญให้มากขึ้น แล้วก็ให้สมดุลของการกินของเราเนี่ยมันอยู่แต่พอดี ซึ่งก็จะมาเข้าหลักสามหัวใจสำคัญของการรักษาเบาหวานที่สาเหตุโดยไม่ใช้ยาที่หมอปอสอนคนไข้มาตลอดนะคะ คือในเรื่องของการปรับสารอาหารให้ถูกหลัก แล้วก็เหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเรา การทำ intermittent fasting หรือว่าการปรับเวลาการกิน ให้มันมีช่วงระยะเวลาที่เราทานเนี่ยค่ะ มันน้อยกว่าช่วงที่เราไม่ทาน โดยในช่วงของการรักษาเบาหวานนะ คนไข้ก็อาจจะทำ ไอ เอฟ เป็น สิบหกทับแปด สิบห้าทับเก้า สิบสี่ทับสิบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย เพราะว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน คุณก็ต้องลองปรับแล้วก็ทำของตัวเองดู และข้อสุดท้ายข้อที่สามคือสำคัญมากเลย คือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยหายอย่างยั่งยืนแล้วก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำ นั่นก็คือการรักษาระบบเผาผลาญให้ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญดีอยู่เสมอ เพราะเนื่องด้วยอายุเรามากขึ้นในแต่ละปี ทำให้การเผาผลาญของเราลดลง การเผาผลาญนี่ก็คือมวลกล้ามเนื้อของเรานั่นเอง ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะลดลงทุกๆปี แล้วก็ลดลงเร็วขึ้นเมื่ออายุมากกว่า สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเลยเจอคนไข้ที่อายุมากๆแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าการกินจะปกติดี แต่ว่าเป็นเบาหวาน ว่าเขาไม่รู้จักวิธีการรักษาระบบเผาผลาญของร่างกาย ให้การเผาผลาญหรือว่ามวลกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะทำงานได้ดีตลอด ด้วยการฝึกการออกกำลังกายแบบ weight training หรือว่าการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน ให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ออกแรงอยู่เสมอ หรือที่เรียกกันว่า resistance training หรือว่า weight training ก็ได้ พอเรารักษามวลกล้ามเนื้อให้เผาผลาญดีอยู่ตลอด เราก็จะไม่กลับมาเป็นเบาหวานซ้ำอีก มีของแถมคือเรากินได้มากขึ้นด้วย แล้วก็มีความสุขในการทานมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนไข้ที่หายเบาหวานแล้วได้หยุดยาเบาหวานแล้วนะคะ คุณก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีสมดุลของสุขภาพดี ทานอาหารให้พอดี แล้วก็เผาผลาญออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ใช้ชีวิตของคนที่เขาแข็งแรงมีสุขภาพดีอะค่ะ คุณก็จะไม่กลับมาเป็นเบาหวานซ้ำอีก สามารถศึกษาคลิปความรู้เพิ่มเติมนะคะ ของวิธีการรักษาเบาหวานไม่ใช้ยา หรือว่าเรื่องสามหัวใจสำคัญ ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์หรือว่าลิงก์หน้าโปรไฟล์หมอปอได้เลยนะคะ